เอามาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวเศร้าค่ะเมื่อวานนี้แชร์กันเยอะมากในโลกออนไลน์ต้องบอกว่าเป็นการสูญเสียนางงามคนสวยคนหนึ่งเลยนะคะแล้วน้องเองก็มีความสามารถด้วยสำหรับน้องเฟี๊ยสมิสแกรนด์อุทัยธานีค่ะ
สุริยนต์ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มา
ฟังแบบนี้แล้วก็เศร้าสะเทือนใจอยู่เหมือนกันนะคะเพราะถือว่านี่เป็นคลิปสุดท้ายของน้องเฟี๊ยสมิสแกรนด์อุทัยธานี
คิดถึง
สองพันสิบเจ็ด ค่ะที่ได้ร้องเพลงนักร้องบ้านนอกเอาไว้ก่อนจะประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเมื่อวานนี้ค่ะ น้องเฟี๊ยสรัตนารามจาตุมิสแกรนด์อุทัยธานี สองพันสิบเจ็ด ค่ะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อช่วงเช้าวานนี้นะคะโดยคลิปดังกล่าวถือว่าเป็นคลิปสุดท้ายในชีวิตของน้องเฟี๊ยสค่ะจากการเปิดเผยผ่านพี่เลี้ยงและผู้จัดการส่วนตัวของน้องนะคะบอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่าปีนี้ค่ะเวที มิสแกรนด์ thailand ได้เพิ่มกติกาใหม่เข้ามาที่เพิ่มโอกาสให้กับสาวๆที่มีพรสวรรค์และมีความสามารถพิเศษทางด้านการร้องเพลงนะคะซึ่งถ้าใครเสียงดีเนี่ยจะถูกใจคณะกรรมการจะผ่านเข้ารอบ สิบ คนโดยอัตโนมัติค่ะซึ่งเจ้าตัวแล้วก็น้องเฟี๊ยสเองนะคะก็หวังกับรางวัล Best Voice Award ครั้งนี้มากค่ะแล้วก็ได้ให้โจทย์โดยการให้น้องเฟี๊ยสนั้นส่งคลิปร้องเพลงมาอัปเดตให้คนดูได้ได้ชมกันทุกวันเลยค่ะซึ่งคลิปนี้นะคะถูกอัดเอาไว้เมื่อช่วงเย็นของวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่น้องเพิ่งเดินทางถึงชุมพรค่ะแล้วก็ได้ส่งคลิปให้กับพี่เลี้ยงดูในระหว่างที่เดินทางกลับในวันต่อมานั่นเองซึ่งก็เป็นช่วงเวลาก่อนที่น้องนั้นจะประสบอุบัติเหตุค่ะ นอกจากนี้ค่ะพี่เลี้ยงก็ยังได้บอกด้วยนะคะว่าน้องเฟี๊ยสมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากกับการประกวดนางงามในครั้งนี้นะคะซึ่งกว่าน้องเองจะได้มงกุฎมาครองค่ะน้องต้องผิดหวังมาแล้วถึงสามจังหวัดก่อนที่จะมีการประสบความสำเร็จได้เป็นตัวแทนจังหวัดอุทัยธานีในที่สุดนะคะและดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์อุทัยธานีได้เพียงแค่สี่วันเท่านั้นก่อนน้องจะจากไปค่ะ